ชีวิตของคนที่ยังเวียนวนอยู่ในวัฏสงสาร จิตที่ยังมีกิเลสตัณหาเช่นปุถุชน จำต้องข้องแวะด้วยกรรมทั้งดีและชั่วเสมอ เมื่อวันนั้นมาถึงจะรู้ซึ้งได้ทันทีว่า เราได้กระทำกรรมดีหรือกรรมชั่วเข้าแล้ว และใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น มาติดตามอุทาหรณ์สอนใจ กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงจากการถ่ายทอดของท่าน ธรรมจักรสิงห์ทอง กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง เรื่องที่หนึ่ง สัตว์สยองสองพุทธันดร ในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ ประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร ทรงแสดงธรรมโดยทรงปรารภเปรตสุกรตนหนึ่ง มีเรื่องราวกล่าวไว้ดังนี้ วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะลงจากเขาคิชกูฏพร้อมด้วยพระลักษณะเถระ ผ่านที่แห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขา ได้ยิ้มแย้มแล้วเดินผ่านไปโดยไม่ปริปากพูดแม้แต่คำเดียว พระลักษณะเถระเดินตามมาติดๆเห็นเช่นนั้นเกิดความสงสัย ถามพระเถระว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านพบสิ่งใดจึงได้ยิ้มแย้มเช่นนั้นขอรับ พระเถระตอบว่า ท่านอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้ในเวลานี้เลย ขอให้พวกเราไปถึงพระเวฬุวันได้เข้าเฝ้าพระศาสดาเสียก่อน ค่อยถาม ครั้นพระเถระทั้งสองเข้าสู่เมืองราชคฤห์เที่ยวบิณฑบาตในเมือง กลับออกมาฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว จึงพากันเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ณพระเวฬุวัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้วเลือกนั่งณที่อันควร พระมหาโมคคัลลานะจึงได้เริ่มสนทนากับพระลักษณะเถระว่า ผู้มีอายุ ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่งรูปร่างใหญ่โต ร่างกายคล้ายมนุษย์และศีรษะเหมือนศีรษะสุกร ปากของมันไม่สามารถปิดสนิทได้ เพราะมีหางของมันยื่นออกมา จึงทำให้มันเผยอปากอ้าตลอดเวลา พอมองดูให้ชัดใกล้ๆ เห็นมีหมู่หนอนไต่ยัวเยี้ยไหลออกมาจากปากของมันตลอดเวลา ผมคิดว่าเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้มาก่อน จึงได้ยิ้มแย้ม พระศาสดาได้สดับดังนั้นจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระสาวกของเราเช่นพระโมคคัลลานะ มีสายตายาวไกล สัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เราก็เคยเห็นที่โคนต้นโพ แต่เราไม่พูดเพราะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ยาก จึงไม่มีประโยชน์ที่จะบอกให้ทุกคนทราบ บัดนี้พระโมคคัลลานะเป็นพยานให้เรา เราจึงสามารถรับรองได้ว่าที่พระโมคคัลลานะพูดเป็นเรื่องจริง แล้วได้ทรงเล่าถึงกรรมเก่าของเปรตตนนั้นให้ภิกษุทั้งหลายฟังดังนี้ ในอดีตกาลอันยาวไกล สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีพระเถระสองรูป อยู่จำพรรษาในอาวาสเดียวกันใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่ง รูปหนึ่งหกสิบพรรษา อีกรูปหนึ่งห้าสิบเก้าพรรษา รูปที่อาวุโสน้อยกว่าแม้เพียงพรรษาเดียว ก็ตั้งใจทำภารกิจรับใช้เช่นกับว่าเป็นพระอาจารย์ ทำงานทุกอย่างติดตามรับใช้เป็นเวลาหลายปี วันหนึ่งมีพระนักเทศรูปหนึ่งเดินทางมาถึงอาวาสแห่งนั้น พอดีเป็นวันพระหรือวันฟังธรรม พระเถระทั้งสองต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรีและกล่าวเชิญด้วยจิตเคารพศรัทธาต่อผู้รู้ว่า ท่านบัณฑิตขอท่านได้โปรดอธิบายข้อธรรมให้พวกกระผมได้ฟังบ้างเถิด พระอาคันตุกะได้ทำตาม และทำให้พระเถระทั้งสองคิดว่า พวกเราได้พบท่านผู้รู้แล้ว จึงได้จัดที่พักให้ จัดหาของใช้เครื่องอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง ตลอดจนแนะนำให้ญาติโยมได้รู้จัก พร้อมทั้งอาราธนาให้ท่านแสดงธรรมให้ทุกคนได้รับฟัง ปรากฏว่าทุกคนชอบใจเลื่อมใส นำเครื่องสักการะมาถวายมากมายและได้อาราธนาเพื่อฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เพราะการแสดงธรรมของท่าน ทำให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำเครื่องสักการะมาถวาย จึงทำให้ท่านเกิดความคิดว่า พระเถระทั้งสองรูปนี้หัวอ่อนเหลือเกิน ถ้าเราจะหาทางกลั่นแกล้งท่านทั้งสองเพื่อให้หนีไป แล้วเราอยู่ที่นี่แทนน่าจะดี ต่อมาท่านอาคันตุกะก็เริ่มวางแผนทำลายพระเถระทั้งสอง โดยหาทางเข้าพบทีละองค์แล้วพูดมีเงื่อนงำว่า ท่านขอรับ ผมมีเรื่องบางเรื่องแต่ไม่ทราบว่าจะเล่าให้ท่านฟังดีหรือไม่ ครั้นพระเถระรบเร้าให้พูดหลายครั้งจึงพูดว่า ท่านขอรับอย่าให้กระผมต้องพูดเลยมันไม่ดีแน่ เสร็จแล้วก็เข้าไปหาพระเถระอีกรูปหนึ่งพูดอย่างนั้นเหมือนกัน ท่านอาคันตุกะได้ทำอย่างนั้นหลายวัน จนทำให้พระเถระทั้งสองเกิดความลังเลหวาดระแวง แล้วเข้าไปหาพระเถระรูปหนึ่ง กล่าวว่า ท่านขอรับ มีเรื่องบางอย่างผมอยากจะถามท่านแต่ผมไม่กล้าถาม พระเถระมองหน้าคล้ายจะถามความในใจและพูดว่า คุณสงสัยเรื่องอะไรถามมาเถอะไม่ต้องกลัวผมอนุญาต จากนั้นท่านอาคันตุกะจึงเริ่มวาดลวดลายทันทีว่า ท่านขอรับ กระผมไม่ทราบว่า ท่านพระเถระอีกรูปหนึ่งขัดใจกับท่านเรื่องอะไร พระมหาเถระเบิกตามองท่าทางตื่นเต้นถามทันทีว่า ท่านพูดอะไรเช่นนั้น ผมทั้งสองเป็นเหมือนพี่น้องร่วมท้องมารดาเดียวกัน ไปไหนอยู่ไหนหรือมีของใช้รวมทั้งอาหารบิณฑบาตเราก็แบ่งกันเสมอไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันเลยแม้แต่นิดเดียว พระอาคันตุกะถามย้ำว่า เป็นเช่นนั้นหรือขอรับ ก็ได้รับคำรับรองอีกว่าถูกต้อง จึงได้กล่าวต่อไปว่า ท่านขอรับ พระเถระนั่นได้พูดกับกระผมว่า คุณก็เป็นคนฉลาดเป็นคนดีเมื่อจะคบหาสมาคมกับพระมหาเถระรูปนั้นเพราะเห็นว่า เป็นพระมหาเถระผู้มีศีลเป็นที่รัก มีความละอายต้องคิดให้ดี ตั้งแต่วันที่กระผมมาถึงท่านก็ได้พูดกับผมอย่างนี้ หลายครั้งหลายหนแล้ว เมื่อพระมหาเถระได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดอาการโกรธแค้นความรักความผูกพันที่เคยมีมานานแสนนานขาดสะบั้นลงเช่นเดียวกับว่าวหลุดลอยไปเพราะสายป่านขาด แตกหักลงเฉกเช่นหม้อดินถูกไม้ทุบตีแหลกสลายไปฉะนั้น จากนั้นพระอาคันตุกะก็ได้ไปหาพระเถระอีกรูปหนึ่ง แล้วพูดเหมือนกับที่พูดกับพระมหาเถระ ในที่สุด พระเถระทั้งสองซึ่งไม่เคยแม้แต่แยกกันเดินบิณฑบาต ต้องมาแยกทางกันเดิน ครั้นกลับจากบิณฑบาต พระเถระกลับถึงก่อน มายืนรออยู่ที่โรงฉัน พระมหาเถระกลับมาถึงภายหลัง พระเถระเห็นว่า ท่านมาถึงก็คิดว่า เราควรจะรับบาตรและจีวรของพระมหาเถระท่านนี้หรือไม่หนอ อีกใจหนึ่งก็ปฏิเสธว่า อย่ารับเลย แต่ก็อดที่จะใจอ่อนไม่ได้คิดว่า เอาเถอะ กิจวัตรคือการดูแลต้อนรับท่านเป็นภาระหน้าที่ที่เราทำมาโดยตลอด ถ้าหยุดเสียจะเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง จึงเข้าไปหาพระมหาเถระแล้วกล่าวว่า ท่านขอรับ ขอบาตรและจีวรของท่านเถอะ พระมหาเถระเห็นเช่นนั้นก็ชี้นิ้วตวาดอย่างดุดันว่า ไป ไปเสียให้ไกลคนหัวดื้อ คุณไม่ควรมารับบาตรจีวรของฉันต่อไป พระเถระเมื่อถูกตวาดเช่นนั้นได้แต่ทอดถอนใจท่าทางสลดหดหู่กล่าวว่า เป็นความจริงขอรับท่าน ถึงผมก็คิดว่าจะไม่ขอรับบาตรจีวรของท่านอีกต่อไป เมื่อพระมหาเถระได้ฟังเช่นนั้นก็บันดาลอาการโกรธจนสุดที่จะอดกลั้นต่อไปจึงพูดว่า คุณเป็นผู้น้อยคุณคิดหรือว่าฉันยังจะมีความเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามของคุณ คุณอยู่ไปเถอะ แม้พระเถระอีกรูปก็กล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน ทั้งพระมหาเถระและพระเถระต่างก็จัดแจงถือบาตรและห่มจีวรแยกย้ายกันออกเดินทางไปคนละทิศ แม้พระเถระทั้งสองจะถูกพระอาคันตุกะแซงทัดทานห้ามปรามก็ไม่มีผล วันรุ่งขึ้น พระอาคันตุกะได้เข้าไปรับบิณฑบาตภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านไม่เห็นพระเถระทั้งสองจึงถามหาและได้รับคำตอบว่า พวกท่านอย่าถามเลย พระเถระที่ดีของพวกท่านทะเลาะวิวาทกันเมื่อวานนี้ แม้ฉันร้องห้ามทัดทานก็ไม่ฟัง พากันหนีออกจากวัดไปตั้งแต่เช้าแล้ว คนส่วนมากเมื่อได้ยินข่าวเช่นนั้นและคิดว่า พระเถระทั้งสองของพวกเราไม่เคยมีเรื่องเสียหายไม่เคยมีข้อผิดพลาดใดๆ หรือถ้าจะมีก็น่าจะเกิดมีเพราะพระอาคันตุกะรูปนี้เป็นแน่ เมื่อคิดเช่นนั้นต่างก็มีความเสียใจและเสียดายพระเถระทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่พระเถระทั้งสองแยกย้ายกันออกจากวัดแห่งนั้นแล้ว พระมหาเถระได้แต่คิดว่าภิกษุใหม่ทำผิดพลาดแล้ว ทำได้อย่างไรที่ไปเที่ยวพูดกับภิกษุผู้จรมาที่เพิ่งเห็นกันเพียงชั่วครู่ว่าอย่าคบหาสมาคมกับพระมหาเถระ ส่วนพระเถระอีกรูปก็คิดเช่นเดียวกัน จนทั้งสองรูปไม่มีจิตใจที่จะสวดมนต์สาธยายทำสมาธิปฏิบัติธรรมเลย จนผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี พระเถระทั้งสองเกิดเดินทางมาพบกันเข้าณวัดแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ ครั้นทั้งสองพบหน้ากันและจำกันได้ก็สุดที่จะกลั้นน้ำตาไว้ได้จึงได้ร้องไห้ และต่างก็ได้ถามถึงข้อผิดพลาดของกันและกันที่เกิดขึ้น ในที่สุดก็รู้ว่าเป็นเพราะพระอาคันตุกะรูปนั้น มีเจตนาทำลายให้แตกกัน จึงได้ชวนกันเดินทางกลับไปที่วัดแห่งนั้น เพื่อจัดการกับพระอาคันตุกะรูปนั้น ครั้นเดินทางมาถึง พระอาคันตุกะจำพระเถระทั้งสองได้จึงทำเป็นเข้าไปต้อนรับ เลยถูกพระมหาเถระชี้นิ้วตวาดว่า คุณไม่สมควรอยู่ในวัดแห่งนี้ต่อไป จงหลีกไปและไปเสียให้ไกล อย่าได้หวนกลับมาที่นี่อีกเป็นอันขาด พระอาคันตุกะรูปนั้นเมื่อถูกพระมหาเถระผู้มีศีลตวาดเช่นนั้น ก็ไม่สามารถอยู่ในวัดแห่งนั้นต่อไปได้ จึงหลีกไปหาที่อยู่ใหม่และใช้ชีวิตความเป็นพระตามสมควรก็มรณภาพ และในที่สุด สมณธรรมที่เธอเคยบำเพ็ญมานานถึงสองหมื่นปีก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือเธอไว้ได้ เพราะเธอได้ทำกรรมหนักดังกล่าวแล้ว เมื่อเคลื่อนจากอัตภาพความเป็นพระแล้วก็ไปเกิดในนรกอเวจี ถูกเผาไหม้ทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส กาลเวลาผ่านไปนานถึงหนึ่งพุทธันดรจึงได้เกิดเป็นเปรตสุกร เสวยทุกขเวทนาต่อไปอีกที่เชิงเขาคิชกูฏ จะเห็นได้ว่า กรรมหนักที่พระอาคันตุกะได้ทำกับพระเถระทั้งสองรูป จนทำให้ท่านต้องแตกสามัคคีแยกย้ายกันไป กระทบกระเทือนไปถึงการปฏิบัติธรรมของท่านทั้งสองด้วย สามารถส่งผลให้ได้รับการสนองโดยไม่มีสิ่งใดมาบรรเทาได้เลย แม้แต่ศีลที่เคยรักษาธรรมที่เคยปฏิบัติสมาธิจิตที่เคยบำเพ็ญมาเป็นเวลานาน ก็ไม่สามารถช่วยให้พ้นจากการตอบสนองของผลกรรมได้เลย จึงทำให้พระอาคันตุกะเมื่อมรณภาพแล้ว ต้องเสวยวิบากกรรมในนรกอเวจีเป็นเวลาหนึ่งพุทธันดร คือการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ จากพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะจนถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม และได้เกิดเป็นเปรตสุกร เสวยวิบากกรรมที่เหลือไปอีกยาวนาน นับเป็นอีกหนึ่งพุทธันดรสาสมแก่กรรมที่ได้กระทำ ไว้แล้ว กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สอง ทวงคืน ในอดีตกาลนานมาแล้ว อาจารย์ทิสาปาโมก ซึ่งก็คือผู้ที่ได้รับการศึกษาจนมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในวิชาการแขนงต่างๆ สามารถนำไปสอนลูกศิษย์ตั้งตัวเป็นอาจารย์เจ้าสำนักโด่งดัง ได้ตั้งสำนักขึ้นมีลูกศิษย์มากมาย แต่ละปีจะมีพิธีเซ่นไหว้ภูตผีปีศาจญาติพี่น้องที่ตายแล้ว โดยนำแพะหรือแกะมาเชือดคอบูชาเป็นจำนวนมาก วันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ต้องเซ่นไหว้ ลูกศิษย์ทั้งหลายก็ได้พากันนำแพะและแกะจำนวนมากมาเตรียมเชือดเซ่นไหว้ตามเคย บังเอิญมีแกะตัวหนึ่งท่ามกลางแกะและแพะเป็นอันมากที่ถูกต้อนเข้าสู่แดนประหาร ได้แสดงอาการประหลาดให้เห็นนั่นก็คือ มันสามารถส่งเสียงหัวเราะและร้องไห้เป็นเสียงของมนุษย์ได้ ทำเอาบรรดาศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมกตกตะลึงแทบวิ่งหนีเตลิด เพราะไม่เชื่อหูของตนเอง ในที่สุดมีลูกศิษย์คนหนึ่งกล้าหาญและร้องถามขึ้นไปทั้งๆที่ก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ เจ้าแกะน้อย เพราะเหตุใดเจ้าจึงหัวเราะและร้องไห้เป็นภาษามนุษย์ได้ และก็เป็นจริงอย่างที่ทุกคนได้ยินเพราะมีเสียงตอบทันควันว่า ถ้าอยากรู้ ก็พาเราไปพบอาจารย์ของพวกท่านซี แล้วข้าจะบอกว่าเป็นเพราะเหตุใด พวกเขาจึงพาแกะตัวนั้นไปพบอาจารย์และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟัง ครั้นอาจารย์ที่สาปาโมกได้ทราบเรื่องนั้นเกิดความฉงนจึงถามแกะน้อยว่า เจ้าแกะน้อย เป็นเพราะเหตุใดเจ้าจึงได้หัวเราะและร้องไห้ขึ้นมาเป็นภาษามนุษย์เช่นนั้นบอกข้าหน่อยสิ แกะมองหน้าอาจารย์ทิสาปาโมกข์นิดหนึ่งแล้วก็หันไปมองบรรดาลูกศิษย์ที่รายล้อมยืนมองอย่างสนใจเป็นพิเศษแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำเป็นภาษามนุษย์ว่าที่ข้าหัวเราะและร้องไห้เป็นเพราะข้าดีใจและเสียใจ หยุดนิดหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเนิบๆท่าทางบ่งบอกถึงความสลดหดหู่ยิ่งนัก เมื่อก่อนข้าเคยเป็นอาจารย์ที่สาปาโมกข์เช่นเดียวกับท่าน และได้ฆ่าแกะตัวหนึ่งเพื่อเซ่นผี เพราะกรรมนั้นข้าต้องถูกตัดศีรษะมาแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชาติ และชาตินี้อีกหนึ่งชาติก็จะครบห้าร้อยชาติข้าจะหมดเวรกรรมเสียที ข้าดีใจจึงได้หัวเราะออกมา และนึกๆก็อดที่จะสงสารท่านไม่ได้ซึ่งจะต้องชดใช้กรรม ถูกตัดหัวไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติเพราะกำลังจะฆ่าสัตว์มากมาย นึกแล้วก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวจึงร้องไห้ออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละ ครั้นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดสลดเกรงกลัวบาปกรรม ที่กำลังจะทำลงไปตามกลับมาสนองในภายหลังขึ้นมาทันที คำสั่งไวเท่าความคิด จึงได้สั่งให้งดการฆ่าสัตว์ทั้งหมดและบอกกับแกะว่า เจ้าแกะน้อยเอ๋ยเจ้ารอดตายแล้ว เราไม่ฆ่าเจ้าแล้ว แกะส่ายหน้าท่าทางเศร้าซึมผิดปกติและกล่าวว่า ถึงท่านจะไม่ฆ่าแต่เราก็ต้องตายอย่างแน่นอนวันนี้ อาจารย์ที่สาปาโมกข์ออกปากย้ำเป็นการรับรองความปลอดภัยให้แก่แกะอีกว่า เจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าจะต้องปลอดภัยข้าจะให้คนของข้าคอยติดตามระมัดระวังไม่ให้ใครรังแกเจ้าเป็นอันขาด พูดแล้วก็ปล่อยแพะและแกะทั้งหมดพร้อมทั้งแกะน้อยตัวนั้นด้วย โดยให้ลูกศิษย์คอยติดตามดูแกะน้อยตัวนั้นตลอดการเดินทาง แต่เพราะบาปกรรมที่มันสร้างไว้แต่ชาติปางก่อนตามมาทัน ในที่สุดมันก็ไม่สามารถหนีความตายไปได้ ขณะที่มันเดินลัดเลาะเข้าป่าและเชิงเขายืนเล็มหญ้าและใบไม้อยู่เพลินๆ บังเอิญปรากฏมีสายฟ้าแลบพร้อมกับเสียงคำรามเปี้ยง และพลังไฟฟ้าธรรมชาติได้ฟาดลงที่ลำคอของแกะน้อย ด้วยพลังแรงจนขาดสะบั้นเลือดพุ่งกระฉูด แกะน้อยจบชีวิตนอนแน่นิ่งณที่ตรงนั้นเอง โดยไม่มีแม้แต่เสียงร้องน่าอนาถยิ่งต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็สาสมกับกรรมที่เจ้าแกะน้อยสร้างมาแต่อดีตชาติที่เคยสร้างหนี้ชีวิตต้องกลับมาถูกปลิด ทวงคืนดังกล่าว กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง เรื่องที่สาม ยอดอกตัญญู ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีพรานป่านักล่าสัตว์คนหนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมริมป่านอกเมืองใกล้เมืองพาราณสี ทุกๆวันเวลาเช้าตรู่แกจะเตรียมสัมภาระการล่าสัตว์มีหน้าไม้เป็นต้นออกเดินทางเข้าป่าเพื่อล่ากวาง เก้งเนื้อทรายหรือสัตว์ต่างๆแล้วแต่จะพบเห็น เมื่อได้แล้วแกก็จะนำมาขายหรือแลกเปลี่ยนเป็นของกินของใช้ภายในครัวเรือน วันหนึ่ง หลังจากที่แกได้ออกเดินทางเข้าป่าและลึกเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเนื่องจากไม่ได้พบกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยเลยแม้แต่ตัวเดียว จนกระทั่งบ่ายคล้อยและเย็นจวนค่ำ พรานป่าก็หลงทางออกจากป่าไม่ได้ เดินวนไปเวียนมา ความเหน็ดเหนื่อยกับความหิวเตือนเขาว่า ไม่มีทางเดินต่อไปได้อีกแล้วจะก้าวเดินย่างไปแต่ละก้าวรู้สึกเท้าหนักอึ้งแทบยกไม่ขึ้นแล้วเพราะเดินมาทั้งวัน หมดหนทางแกจึงได้ส่งเสียงร้องเรียกเพื่อมีใครอยู่ในรัศมีนั้นได้ยินแล้วจะได้มาช่วยเหลือบ้าง แกจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือลั่นป่าจนแทบจะหมดเสียง บังเอิญมีพญาช้างเผือกตัวหนึ่งซึ่งปลีกตัวออกจากบริวารมาสงบใจอยู่ในบริเวณป่าแห่งนั้น ครั้นได้ยินเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือจึงได้รีบออกมา เห็นพรานป่าเข้าก็รู้ว่าเป็นคนหลงทาง รู้สึกสงสารจึงได้ให้พรานป่าขึ้นขี่คอเดินลัดเลาะออกนอกป่าจนถึงทางที่ชาวบ้านเขาสัญจรไปมาได้ จึงให้พรานลงจากคอแล้วกลับเข้าป่าไป พรานป่าใจบาปครั้นได้รับความกรุณาปราณีด้วยความจริงใจ ปรารถนาช่วยเหลือให้รอดปลอดภัยจากอันตรายในป่าดงดิบ โดยพญาช้างเผือกผู้ใจบุญเช่นนั้น แทนที่จะสำนึกในบุญคุณ กลับมาทำสัญลักษณ์เครื่องหมายเป็นข้อสังเกตทางมาเพื่อไว้สะดวกแก่การเดินทางย้อนกลับมาอีกครั้ง ครั้นถึงบ้านได้พบงาช้างที่เขาวางขายตามตลาดเห็นราคาดี จึงได้ตกลงกับพ่อค้ารับจะหางามาส่งขายให้ จากนั้นก็จัดเตรียมสัมภาระอาหารในการเดินทาง ย้อนกลับเข้าป่าลึกอีกครั้งหนึ่ง ตามสัญลักษณ์ที่ได้ทำเอาไว้ เพื่อไปพบกับพญาช้างเผือก เมื่อพบแล้วก็ขอตัดเอางาไป พญาช้างเผือกก็แสนจะใจดี ยอมอนุญาตให้พรานป่าตัดไปโดยดีตามที่เขาต้องการ นำไปขายได้เงินมากมาย ครั้นใช้เงินหมดแล้วก็กลับมาขอตัดอีกครั้งแล้วครั้งเล่าถึงหกครั้ง ครั้นครั้งที่เจ็ดนายพรานป่าใจหยาบใช้เลื่อยผ่าศีรษะพญาช้างเผือก เพื่อตัดเอางาจนถึงโคนเพื่อจะนำไปขายอีก ครั้นเขานำงาเดินทางกลับมา พอลับตาพญาช้างเผือกเท่านั้น แผ่นดินก็ไม่สามารถรับน้ำหนักคนอกตัญญูไม่รู้บุญคุณผู้มีอุปการะคุณไว้ได้ จึงแยกเป็นสองส่วน สู่พรานป่าลงไปสู่มหานรกอเวจี เสวยวิบากกรรมอันแสนสาหัส เพราะผลกรรมที่ได้เนรคุณต่อผู้มีพระคุณ ในขณะนั้น เทพเจ้าผู้รักษาป่าตนหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์นั้นโดยตลอดจึงได้กล่าวขึ้นว่า คนเนรคุณคนคอยหาช่องทางประทุษร้ายผู้มีพระคุณอยู่เป็นประจำ ถึงจะยกสมบัติในแผ่นดินให้ทั้งหมด ก็ไม่สามารถทำให้มันพอใจได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ผู้ที่เคยเมตตาปราณีปรารถนาดีมีความเอ็นดูเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคือผู้มีพระคุณ การประทุษร้ายทำร้ายต่อท่านผู้นี้ถือเป็นบาปกรรมหนักแสนสาหัส ต้องได้รับการตอบสนองให้ผลของวิบากกรรมอย่างทารุณโหดร้ายในมหานรกอเวจี ถูกเผาไหม้ให้ทนทุกข์ทรมานตลอดกาลนาน เช่นเดียวกับพรานไพรใจบาป ผู้ใดสำนึกมั่นในพระคุณของท่านผู้มีพระคุณ และตอบแทนโดยอุปถัมภ์บำรุง เยียวยารักษาเมื่อท่านเจ็บป่วย นับเป็นความดีอย่างมหาศาล คนที่รู้บุญคุณคนเท่านั้นเป็นคนดี เพราะการรู้บุญคุณคนเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังพุทธศาสนสุภาษิตรับรองว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความรู้สึกสำนึกบุญคุณท่านผู้มีพระคุณและตอบแทนท่านเป็นเครื่องหมายของคนดี